จะกล่าวก็แกมาราธิดายักษ์ นงหลัก ไม้กูจำอารมณ์ไม้ จิบเก้าปีเทวีนอนหนาวกาย คิดแล้วอยากได้ใจกูใจ นอนน้ำแพ้ห่มป่วย ก็ไม่ง่ายหนาว อยากได้บ่าวมารวมเรียงเคียงกันเลย มันหนาวใจหนาวกายไม่กูใจ จำใจมาจับเข้า ยังปฏิ มาจับเข้าจากนคร งอเรือเวียงฟ้า มาจับเข้าจากนครเวียงฟ้า ประกาศหน้าใจยามากรุงศรี ยิ่งได้ได้ดอกรอน ไอ้บางอ่อนข้าวธานี ทำพิธีวิวา ก็รือกับวาใจ นี่นายปราบ ไม่เอ้ยว่าเลยไม่ปราบก็เล็บ ฉันนี่แก้วมารา แม่ของฉันก็คือนางยักษ์มักกีวันเอกนครกรอบป่า ไอ้ตึงที่นี้น้องแก้วมาลาเนี่ยอยากผมมาพบวันนี้น้องแก้วมาลาดูแลเลย คือเมื่อคืนนี้ฉันทราบข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงนะเขาประกาศมาว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งคนใดเจอลูกศรได้ลูกศรแล้วนำพาลูกศรลูกนั้นไปแต่งงานกับเจ้าควายใจแสงอรุณแห่งนครเวียงฟ้า ไอ้ตึงที่นี้ทีนี้วันนี้ฉันตั้งใจว่าจะชวนนายปราบหนีแม่จากเมือง ตอนนี้มาชวนผมนี่นั่นญาติจากเมืองนะใช่ โอ้ได้ถ้าแบบนั้นนี่กับนี่ต้องบอกแกก่อนสักคำบ้า หนีแล้วบอกทำไมอ่ะเวลานู่แกโกรธนั่นแหละ ไอ้เติ้นมาปลื้มไม่ป้อมได้พอโลตึงป่าเติ้นนี่นะป้อมในต้นประนันชีวิตทีนี้ป้อมนั่นจีเบนเต็นตึนจีเบนในตวนดับกุบดับประจีกล้องดับเกียงปองเปรมปลุกแม่นปืนแม่จานเตียงแป้วแมวเลีย อะไรของแกในปราบตายเป็น ไอ้เรื่องนี้ไม่มีปัญหาหรอกแกไม่ต้องตกใจหรอกว่าแต่ว่าตน ได้ดอกต้นแล้วตนไปแต่งงานกับเจ้ากว่าใจใช่นารุ่นนั้นใช่ ไอ้ยะ ได้กล้องเปรียบตียันตนได้พัวเนี่ยได้โอน ได้กล้องวันตน นี่เตือนไม้พัวผมบันไดต่ำลั่งเดินต่ำลั่งเตือนเหลือวานเยิบเยิบเยิบจัดได้เล่นรถแต่โอน นี่พอเดินเต้นอ่านเนี่ยที่อันผมไม่ได้เดินเหล็กเก้ยกันแล้ว ไอ้ยะลากะ เตี้ยได้เปรียบแต่โอน ไม่เป็นไรหรอก ตอนนี้ไปแต่งงานกันเจ้าฝ่ายใจแต่นรุ่นนั้นจบนะกับคนล่อล่อ ปักไปเอาเจ้าฝ่ายใจแต่นรุ่นนั้นบ่บานเราล่อล่อก่อนลุย ใครอ่ะ มันอาจารย์ต้อยได้เอาไหมอาจารย์ต้อย คนที่มีลูกมีเมียแล้วฉันไม่เอาหรอกโอ้ฮะอย่าจะยึดแต่ปนั้น เดี๋ยวโยผมเด็กแต่งงานเด็กสิบเจ็ดสิบห้าปี นะ อยาก คนที่ไม่ลูกไม่เมีย คนบ้านเราล่อล่อเปเห็นไหม เด่นตองเห็นไหมเด่นตองโอ้ ร่างโยงโกงห้างปนั้นเนี่ยได้เรื่องอก ว่าดำปีมันว่าหัว เอาไม้กันเด่นตอง แต่ต้นอย่าไปปล้ำนะเอ็นดูน้องรี่ด้วย แต่แต่นั้นก็มันลำบากลำบนมาหลายปีแล้ว อืม แต่นี่เดินเดินเนี่ยดีนะ นี่แต่ไปพบนั่งกลิ้งนั่งกลิ้งเอาอะไรเนี่ยเตือนนั้น ใครนะนั่งกลิ้งไง โอ้ปีกันเนี่ยนั่งกลิ้งกัน อ้วนเอาพ่อมง เต่าปลงโบก็งง เก๊กเก๊กเก๊กเลยก็งง แกดูได้ยังไงไม่รู้เพื่อนนู่นเดี๋ยวก็โป้ตัวหนึ่งแล้วมั้งนี่เดี๋ยวตุกอยู่กับรถเก๋ง เป็นพีช นักร้องนั่งลุงดูร่า เดี๋ยวตุกอยู่กับรถเก๋ง แล้วไปพูดกันทำไมอ่ะ เออนั่งกิ้งเดี๋ยวล็อกป้อมอยู่ตกคืนว่าป้อมเป็นลูกที่นั่งวียัดคนเก้วะ ก็ไม่เก้ว่าเราเก้เก๊กเก๊กเดี๋ยวเอาไป พ่อมองวนเอากินไปกันนั่งกิ้งกันเหมือนกันเด่นต้อง แต่ว่าโบนี้มีกาตีดอมาเด่นเด่นต้องว่าแล้ว อะไรนะกาตีดอ เด่นต้องว่าก้องผู้ใจพอให้ตั้งแต่เกิดเต้นประเสริฐจงภูมิใจใจเต็มทีบางคนสั้นบางคนยาวบางคนก็พอดีต่างก็มีกันทุกคนอย่าสนใจบางใหญ่โตโอล้านเบิกบานจิตบางก็เล็กแต่วิทย์อย่าคิดไรเล็กหรือใหญ่ไม่สำคัญอยู่ที่มันใจเย่งก็ไปเดี๋ยวยาวยาวยาวกราวลีลา ตึงอันใหญ่มาลีลาก็บาเต โยไอแกไปตายจะดีว่าอันตวิทย์ลีลาดีมีน้ำยาใจกุมกาที่พอให้คนตายเอ้ย ของใครอ่ะของดินตองอ่ะ ร้อยตัวอัน ใครนะ
อาจารย์ต้องแต่เดิมดู ร้อยของเขา อันนี้กาตีโดก็
แล้วมันคนอื่นมีไหม
คนเดินไม่รู้ยากก้อย เรื่องจีนนะเว้ยเรื่องจีน นั่งนี่อยู่แต่ต้วนอยู่แล้ว ลาวก็หยุดเลยอย่าทุบก็หยุดแล้ว นั่งนี่ ไปแต่กับนั่งไอ้เอินไม่ไปแล้ว เอาไหม เรื่องจีน
คนไหนอ่ะ
คนที่นั่งตีบงวบวบอยู่ ปีเจอล่วงแมวเลย เรื่องจีนมันจะจูแต่ล่วงแมวมันจะเหยียดแกล้งกันนะ อาแต่การาโอเกะกัน ถ้าได้มาสักคนแล้ว <laughs> ต้องไล่ไปให้ได้เลยแต่ไหนนั่งว่าดีตัวนี้จะดีเติบว่า
ใครอ่ะ
ล่วงแมวล่วงแมว มั่งนี่อยู่กับฐานโซโจ
สจไหน
โซโจเคย ก็เป็นเลขาโซโจมั่งนี่ พวกนี้คู่ไอ้เบกอยู่ป้อมเลย <laughs> ต้องบอกว่าจัดงานใน ในเมืองลุงใจแต่ล่วงแมวนี่เบกยวก แต่ว่าแกนตำในกันเนี่ยตอนสามร้อยสามร้อย อืม นึกว่าปันนี้ว่าตนอย่าไปแต่งงานตนไปหัดนั่งว่าไป ผมมีป้าไปเล่น งานกาจัดปัตตาลุง โอ้ นั่งใจมาปลือแต่นั่งยิ่งตนว่ามากันกลักกลัก เต็มชาติหน้าลงไปตามใจกินไรยิ้วกันมาลุ่มตุ้ม <laughs> ถ้าพอเราไปเล่นใจเคยปี้แน่มรอไป รำการนั่งใจไม่หมดลูกนี่ ไปไปนั่งว่าผมว่านี่วุ่นปนนี้ดังหลาเนี่ยตึน กุหลาบดอกเลื่องเมืองลุง อยู่ปนนี้ได้เรียงออก
ในตอนนี้ไปต่อได้ออกเดินทางวันนี้คนเดียวนี้เลย แต่ปนั้นไป และตัดสินใจดีบอกนอกประเทศ ไอ้ดงนาดงรีบอกมานอกมา รีประจำนำปราบนายพระโยธาไปเจอหน้าจะบาที่ป่าป่าเดิน ที่ป่าป่าเดิน เร็วๆหน่อยนายปราบ มีคนเดินทางผ่านมาทางนี้ ในมือของมันมีลูกศรติดมาด้วยเร็วๆหน่อย เออเออ พวกแกเป็นใครหยุดคุยกันก่อนไอ้น้องสาว ก็ได้พี่ นายปราบเร็วๆหน่อย อ่า บอกแล้วใช่ มาประทานปันปบ เอ้ยประทับปัก มาประทานปันปบประทับปักรองตามตะการดาว่ามึงมาจากไหน พวกแกนี่เป็นใครอ่ะทำไมถึงผ่านมาทางนี้ รู้ไหมสถานที่ตรงนี้สถานที่ของใคร ประทานโทษนะพี่นะพวกเราไม่รู้หรอกสถานที่ตรงนี้สถานที่ของใคร แล้วของใครอ่ะ
แล้วก้องไก่เจ้าก้องไก่คนช่วยแม่ป้อมมวยป้อมดันซับสีปัดรีรีปัดอะไรปัดอะไรละละลม นั่นซอยจีบนี่ว้า จีบเออ มึงก็รู้เด้เนื้อกูตาเอ็นเจ้าเจ้าถ้าไม่ใจญาติพี่น้อง ก็ใจจะเด่น อันคือสักรู้ว่าใจ จีบเออ เจ้าคนช่วย แม่ป้อมมวยช่วยอำมาก ปียากที่จะรู้ว่าเธอนั้นมาจากไหน เล่ช่วยตั้งเป็นตั้งเป็นตั้งเป็นตั้งร่างกาย ช่วยนอกช่วยใน บอกหน้าใหญ่บอกมาไอ้ปีโรเราตึงเราเรา ตึง ตึงตี
ไอ้ หน้าสัตว์ โอ้จะมาจีบกูเหรอไม่มีทางหรอกไอ้หน้าสัตว์
กูจะเตะแม่มึงกันนั้น อีเพรส แหลงดีไม่ชอบยัดแตดแม่ม ด่าจะปวดในเปรตนี่ คือยัดตั้มเปิดได้ว่าโด กูจีบยัดผมยายปบนั่งคลิงนะนั่งคลิงนะ ยายปบเด่นทองก็นะ โดนและโดนและอีเปรตเออ ตั้มเปิดได้ แต่ว่าเด็กเต็มโยงเลยตามใจไปตรงไหนเหลืองามปิน นี่เจ้านี้ก็ม้วนเลยแก้มลื่นลื่นลื่นแล้วแก้มลื่นแล้วหน้าตังมุกไอ้โต้มึงว่า หน้าตังมุกกับมุกรีดไล่ไปในโรงพักเนาะไม่เอาแอนปนออกวีดกวาว ช่วยเด็กเต็มโยกว่าบ้า นี่โต้จริงกูตาว่าเมียกูให้ปันเตเล่งกลาง คนตายบ้านเราได้จะวิไต เมียคนตายเออแล้วได้จะวิไตเมียคนตาย กูเว้นเมียกูนะ นี่กูเลิกแล้วเดี๋ยวนี้ตาว่ากูห้ากูห้าปันเตเล่งกลางที แล้วมันได้แล้วไม่เจ็บนี่ เวลาเราเมาอยู่ในอ่านเราไปตึง อยากเมียเปิดตู้เมียไม่เปิดให้ช่วย คว้านได้ขวางเปลี่ยงไปที่ปากตู้ โลโก้น้อยมาตึง
อ้าวกลับมาแล้วเหรอพี่ ทำไมเพิ่งกลับล่ะ นอนพี่นะอาบน้ำแล้วกินข้าวนอนนะ พรุ่งนี้ตัดยางอีกนะพี่นะ
เลย แต่ถ้าเมียคนตายถ้าเมียคนตาย
อ๋อกลับมาแล้วไอ้ตัดว่าไอ้จ้าหัวแม่มึง หนังยันเล่าก้าวเปรย์จะป่านี้รุงแล้วยังไม่ได้ตัดหลาวแลตายโอ้เออ
เจ็บกว่าป้าตึงแต่ดวงบุง เมีย ป้าจ้ากลางชวนกินข้าวก็เหมือนเหลือโปรยตาย
พี่กินข้าวเถอะน้องทำไม่เสร็จแล้วกินนะพี่นะจุ๊บจุ๊บ
ว่า จุ๊บจุ๊บเออ แต่ถ้าเมียคนตายชวนกินข้าว
แดกข้าวมั่งไอ้ตายตายโอ่ง ป่านี้แล้วไม่แดกข้าวหนังไว้หนังยันเล่าข้าวเปรตอยู่ลูกแดกเพราะอะไรได้อดเลยไอ้พี่เออ จากหัวมัน
เครียดกว่าป้า ไม่จบเลยกูเมียคนตายนี่จริงแล้วกี้ได้ไต <laughs> มันยากู ยากูกัน ยาเพื่อนกันรุงเงินตึงซ้อนลูกซ้อนล้าน ให้สร้างความดีอย่าไปมั่วยาเสพติดอย่าไปกินน้ำต้ม อย่าไปมั่วกันปนนั่น อย่าไปมั่วใบยามุกอันนั้นยาเพื่อนยากูไม่ รุงก็ตึงได้เจียนมากเจียนยุ่นบอกลงไปตกอยู่แต่ตุ้นนุกแกงแกงแกง แต่ตรงกลางปากก็เปล็ดเปล็ดจอยน้ำมากปีนเนี่ย ไอ้โดพื้อพื้อแล้วลูกล้านกู เตรียมได้ไปโยกลุงเตะมาจับมันนักอีรอบเดินกันอืมกูนี่ไม่เตะปึงใกล้แล้วอีปึงโลกปึงล้านก็ไม่ใจใกล้มันพันแล้ว นี่ไอ้คนแก่มาสมบัติปัจจตานใกล้ๆก็ไม่เอาแต่ลูกล้านก็มันไม่เอาลูกล้านไม่ต้องการคนแก่ไม่สมบัติเออ อืมอายุแปดสิบบ้าแล้วโลพื้อพื้อไม่ตายโอ้ไอ้ผ่อนเวรผ่อนกรรมจะสักที่กูอยากตายกูอยากตายผ่อนเวรผ่อนกรรมบนเดี๋ยวให้ตายให้ตายขึ้นนั้นค่อยกินมุงเล่นเร็วว่ากูแล้ว กูไปโยบ่โดโดอย่าไปโยก้อนกูแล้ว อย่ามึงเออ ยังก็เลยมาอย่ามึงยังพี่ได้กูตามไปปลัดบันเลยเลือนตายโหงกันนาน มึงพาไปโลตัสโลตัสไหนเรื่องกูนี่ ไอ้เรื่องมึงแหละว่ามันน้ำไอ้โต ลำบันได้เลือนไหนมันยังมึงอย่าเที่ยงนะกูเลือนไปไว้ตรงอื่นได้เองนะอ่า เลือนได้ไม่ใช่บันได้เลือน
แล้วพวกพี่เป็นใครเด็จ๊ะ กูนี่คือ แก้วมาราเป็นลูกสาวของนางยักษ์มัคคีวันเอกนครครบผา สถานที่ตรงนี้สถานที่ของแม่กูดูแลอยู่ เพราะฉะนั้นใครผ่านมาทางนี้พวกนั้นตาย พวกแกเตรียมตัวตายกันได้แล้วนะ แต่ว่าถ้าไม่อยากจะตายกูขอสิ่งนี้เอาลูกศรมาให้กูและพวกมึงกลับด้วยความปลอดภัย ไม่ได้หรอกพี่ลูกศรลูกนี้เป็นของพวกเรา
ดอกร้อนดอกนี้เราปอมาเองไอ้เจ้าไอ้ใจไหมช่วยมาปล้นน้ำปันนี้โอ้ไม่มีตั้งไม่มีตั้งไหมว่าพระโดนโดนแล้ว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  กูแต่งได้เตือนเรื่อง ล่วงปลาแล้วพี่นี่ หืม ล่วงปลาเออร้อยล่วงปลาบางนี้โอ้แต่เรียกปลาปี้มาปลาปลาแล้ว ล่วงปลาว่าเออว่าลานเก่งๆนี่ มึงอย่าทำพอได้นะเอ๊ะ โบเรามึงว่าโบอะไรเอ๊ะ นี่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 ไอ้โต้นี่ไอ้โต้นี่ นี่ลูกทิศไอ้พระบิดานะกูบอกกันนะอย่ามามั่วกับกูละนะ กลานี่กินกี้กินเหยี่ยวเปรตกู
ว่าไงไม่ได้หรอกพี่แต่มึงไม่ยอมให้มึงพวกแกเตรียมตัวตายได้แล้วโบจูเตรียมตัวตายได้แล้ว เพราะฉะนั้นโลด้วยกันนะโบเรา
กล้าจะเลยปีนี้ ไอ้เปรตนู้นต้องตายกับกูตัวเดียว กูว่ามันไม่เลี้ยงไรไม่เลี้ยงไรแต่ทำโปได้อย่าไม่โปได้เดินกะแก่คนยิง <coughs> ทำโปได้เปรตก็นั่นหัวมูกก็จะยัง ไปไหนแต่แล้วมูกอะ
มูดเป็นดัดดวน
เป็นไรก็
เป็นดัดดวน
โอเคได้มูกมึงได้เป็นรถด่วนนะ วิ่งได้น้อยอะ
ได้อีแม่มึง
ปลำใจเปรตนู่นได้ดา มูกเป็นรถดวงได้ไม่ใช่เป็นรถด่วนอ่ะ หรืออะไรทำไมกูก้าวใจปิด บายไต
ว่าไงไม่ได้หรอกพี่ลูกศรลูกนี้เป็นของพวกเราแต่ไม่ได้ก็เตรียมตัวตายได้เลย มาเถิดมาลองดูกันให้ดูเน่ อยากรู้แต่ว่าจะแน่สักเพียงไหน พูดมากมันเสียเวลาจนเกินไปก้าวทำไปต่อสู้ดูฝีมือ
น้องจะบ้าบ้องบ้องน้อง โทษได้โทษโทษไม่ได้วิ่งโอ้เมนแล้ว
พวกเราระวังตัวกันหน่อยนะพี่ทอง
น้องจะบ้าบ้องบ้อง
ค่ะ แต่มึงแน่จริงสู้กับกูมา
ไม่ปลิว ยัดแม่อ้อมไอ้โต้ไปลักฐานกูไปฐานนี้ มึงยิกมาปลานี้กูมาลักปลานี้ ไปต่างไหนโต้กูเรียนเนี่ยแม่ ไอ้โต้ลักมาปลากูมาลักปลานี้
ว่าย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 
โอ้แม่มึงยิกไปไหน
ว่าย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  ว่าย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 
ไอ้โต้ลักก็ลักเขาลักมาปลานี้กูโยนหนีเลย
พี่ทองพี่โตเดี๋ยวหน่อยมันไล่ตามมาแล้วแล้ว มึงจะหนีกูไปไหน มาย้อนอย่าใจ มาดิมา ไปโตเอ้ย มึงคิดว่ามึงเก่งเหรอใช่ป่ะไม่มีทางหรอกเรียบร้อยแล้วนายปราบเร็วๆหน่อยว่ายว่ายว่าย ยี่กี่ตายโหนแล้วได้มาโดดรอดเรียบร้อยมึงไปแต่แบบนั้น พี่ทองพี่ทอง ลูกสาวน้องถูกแย่งชิงเสียแล้วโอ้ย โอ้ย
เออ น้อง จะบายยกขึ้นดิน้อง ยกขึ้น แล้วต้องแล้วต้องเปิดเพื่อน
พี่ทอง ลูกศรถูกแย่งชิงเสียแล้วพี่
ไอ้ ไอ้ยะ ลากะ ลูกศรตก ถึงอย่างจริงได้แล้วค่ะไอ้ไอ้ยะ มึงอย่างอังก็ได้ต้อง กูเกลียดแต่อังแบบนั้น โอ้โห ลูกที่นั่งปลอมแล้วเด่น นั่งปลอมนั่งปลอม ก็ยวนดู บางนี้ เห็นว่าเราแก่ ไม่เคยตามแล้ว ฮ่าฮ่าวะเราแก่ รู้รู้เราเหมือน ลูกอบ ลูกอบ โกรธบางนี้โบนี้ไม่ตาม แต่ตึงดอกร้อนเปิ่นจริงจะแล้ว
ถูกแย่งจริงแต่แล้วพี่โต
ว่าแล้วเรืออย่ามาต่างนี้อย่ามาต่างนี้ไว้ไปต่างอื่น มาเปลดกันมาต่างนี้บอกแล้วไปต่างปลังเจย ไอ้ตึงที่นี่ตำเปลือน้อง กี่กลับไปบ้าน บ้านก็ปีกวัดเดียนพุดๆแล้ว ไอ้ตึงที่เลยได้ไปอยู่น้อย ได้ไปอยู่วัดได้เปลด แม่มใจร้อนพอเห็นว่าไปได้ไปอยู่ในเมืองในราชวังไอ้เปรตก็ตุบน้ำปนเนียนพุดพุด กูจะได้ว่าเลยกูจะแม่มเลือดอาองค์ประจงซ้อน ได้ไปอยู่ไหนที่อัน มึงเอาไปอยู่วัดปลังใจว่าไป วัดปลังใจมาร้อยแต่ว่าทบไม่มาก ไปวัดกอกวัว ไปอยู่วัดกอกวัวว่าไป ไปแต่ว่านี่ก็บวช ถึงเราวัดติด หัดติดเออหัดติด เออ เห็นไม้ปลาหนักติดอย่างเบียร์ปี ติดดังอย่างเบียร์ ตามสิบนาที สามพันน้ำมันนอก ติดสามสิบนาทีเออสามสิบนาทีสามพันน้ำมันนอก ปลาหนักติดติดได้ดีติดได้ดังเลยอย่างเบียร์เดี๋ยวถึงทีนี้ก็ พาเด็กไปนอน จันเกือน อย่าเปลี่ยนได้นะ กูรู้แล้วมึงอีเร่งอะไรเปลี่ยน
ทีนี้ทำยังไงพี่ทอง
น้องจะบ้าไม่ต้องกลัวน้องดอกซ้อนดอกนั้นเป็นของเรา ต่อเดียวเราท่ามคนในโต๊ะ ป้าน้องจะบ้าก้าวไปในพระราชวัง ไปได้ฮะในพระองค์ตันตรงทับ บอกว่าดอกซ้อนดอกนี้เป็นดอกซ้อนของเราเราพบมาเอง แล้วพระองค์ พระองค์ พระองค์อย่าอย่าหังละ ไปได้อันพระองค์ตันตรงทับไป ไปบอกว่าดอกซ้อนดอกนั้นเป็นของเรา
แล้วก็ใจเชื่อเลยพี่ทอง
เล่ลองเล่คนแล้วไม่ลองไม่รู้จริง ไปโตแต่ว่าเราจักจายไม่ได้ถ้าจักจาแล้วกว่าป้าเที่ยงให้ทันที ไอ้นี่กูยอมรับจริงเรื่องจักจานี่ อันปลาบ้านกูไปเลย ตันเด็กกลางวัดแม่ไม้กลางวัดปุง ปุงเย้ยอันนั้นปลาจักจาแต่จากไอ้เรียวไม่ใช่ปุง ก่อยเล่งหลายตัวก่อยเล่งหลาย กูเลยตึงตึงเกลียดอยู่ กู แต่งจึกก็แล้วไปน้องอย่าบ้าไม่ลองไม่โรไป
อันตกลงพี่ทองเข้าไปในพระราชวัง
ครับ ไปตัว เข้าไปในพระราชวังแล้วถึงเราไปหาในพระองค์ท่านทรงทราบว่าดอกต้นดอกนี้เป็นดอกต้นของพวกเราเราปกกันมาเองแล้วถึงเข้าใจไหมเข้าใจไป
แล้วน้ำตาแทบแวบกังนางเออแต่ร้องไห้ น้ำตาแทบแวบกังนางร้องไห้ บุกเข้ามาใจไพร น้องเท้าใจหนักหนา ที่ประจำนำร่องในบุกมาใจป่า ได้เจ้าก็กางกาเอาไว้พระนิยายยังยาว พระนิยายไม่ยังยาวยาย